ค่ะสวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเซตนี้มีทั้งหมด สิบ เล่มนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบและเหล็ก เอส ยู พี เก้า เหล็ก เอส ยู พี เก้า คือเหล็กที่ใช้ทำแหนบรถค่ะ มาเริ่มกันเลยเล่มที่หนึ่ง เล่มที่หนึ่งเป็นมาเชเต้ตีผิวไฟนะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ตีผิวไฟสวยงามมากค่ะลูกค้า รับประกันความคมของใบมีด ความยาวของใบมีด สิบสามจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสาม นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว หก นิ้วนะคะ ลูกค้า เล่มนี้ราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมส่ง ค่ะ เล่มที่สองนะคะ เป็นมาเชเต้ตีผิวไฟเหมือนกัน ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสามจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสาม นิ้วนะคะ สันหนา หก มิล ตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลาย ความยาว ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ เล่มนี้ราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งนะคะ ค่ะ รับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มนะคะ ลูกค้าสนใจแคปหน้าจอแอดไลน์นุชได้เลยจ้า ค่ะ เล่มที่สามเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ความยาวของใบมีด สิบสามจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว หก นิ้วนะคะ แต่งสันหยักสุดใบสวยงามมากค่ะลูกค้า ใครได้ไปคือคุ้มสุดๆ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า สนใจแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลยค่ะ เล่มนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ความกว้างของใบมีดจะเท่ากันจุดสุดใบเลยนะคะ ดูจากในคลิปเหมือน เหมือนตรงช่วงปลายจะเล็ก แต่ความจริงคือใบมีดจะเท่ากันหมดสุดใบเลยนะคะ เล่มที่สามราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ค่ะ เล่มที่สี่เป็นแลมโบ้ตีผิวไฟนะคะ แต่งสันหยักสวยงาม ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก นิ้ว ความกว้าง สองจุดสี่ นิ้วนะคะ สันหนา ห้าจุดห้า มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงความยาว ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ ลูกค้า ค่ะ เล่มนี้ราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งนะคะ เล่มที่สี่แต่งสันหยักสวยงามคุ้มมาก ใครได้ไปคือคุ้มสุดๆ สันหยักทำยากมากนะคะ ลูกค้า ค่ะ เล่มที่ห้านะคะ เป็นแลมโบ้ความยาว สิบเอ็ดจุดหก นิ้ว ความกว้าง สองจุดห้า นิ้ว สันหนา ห้าจุดห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว ห้าจุดเจ็ด นิ้วเหมือนกันค่ะ ค่ะ เล่มนี้ราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งนะคะ ค่ะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบสิบล้อค่ะ ค่ะ สนใจแคปหน้าจอแอดไลน์นุชได้เลยจ้า ค่ะ เล่มที่หกนะคะ เป็นมีดแร่นะคะ ใบขัดขาว เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า ความยาวของใบมีด สิบจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สอง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ ค่ะ แต่งสันหยักเกือบสุดใบเลยนะคะ เล่มนี้สวยงามมากค่ะ เล่มนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ ส่วนเล่มที่เจ็ดนะคะ เป็นมีดแร่ลายเกล็ดมังกรนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดสาม นิ้ว ความกว้าง สอง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุง ความยาว ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงโทนน้ำตาลนะคะ อีกฝั่งจะติดกับพี่นิดหน่อยแต่ว่าสวยงามมากค่ะ อ่า ราคาเล่มนี้ให้พิเศษ เล่มที่เจ็ดพิเศษ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ เล่มที่แปดนะคะ ความยาวของใบมีด สิบจุดสาม นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา ห้า มิลตัวด้าม ห้าจุดเจ็ด นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุงโทนน้ำตาล น้ำตาลเทานะคะ สวยงามมาก เล่มนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลย ลายเกล็ดมังกรสวยงามมากนะคะ ลูกค้า ค่ะ เล่มที่เก้านะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดสาม นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สองจุดสาม นิ้วนะคะ สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว ห้าจุดหก นิ้วนะคะ ติดกับพี่นิดหน่อยแต่ก็สวยงามนะคะ ลูกค้า เล่มนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ มาเชเต้ สิบจุดสอง นิ้ว ด้ามพยุงนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะ เล่มที่สิบนะคะ เป็นโบวี่ปลายเฉียงนะคะ งานตีผิวไฟ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ แต่งสันหยักสวยงามความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันจะหนาหน่อยนะคะ หกจุดห้า มิลเล่มนี้ ตัวด้ามเป็นด้ามไม้ประดู่ฉลุลาย ความยาว ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ เล่มนี้ราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งนะคะ สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์นุชได้เลย รับประกันความคมของใบมีด